สวัสดีค่ะ แมงลักนะคะกำลังสวยเลยค่ะ แต่ว่าเป็นดอกเยอะแล้วนะคะ เราต้องทำการตัดดอกออกนะคะ เพื่อให้แมงลักนะคะ แตกพุ่มค่ะ แล้วก็ไม่เหี่ยวเฉานะคะ จะทำให้มีใบแมงลักนะคะ เก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะก็คือนะคะ เด็ดตรงบริเวณที่เป็นดอกออกนะคะ เด็ดออกอย่างนี้เลยนะคะเด็ดออกให้หมดเลยนะคะ จะทำให้แมงลักนะคะ เก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ แล้วก็จะแตกพุ่มสวยนะคะ แมงลักนะคะ นิยมนะคะใส่ในอาหารประเภทแกงค่ะ เช่นแกงหน่อไม้นะคะ แกงเห็ดค่ะ แกงอ่อมนะคะหรือว่าใส่ในหมกก็อร่อยนะคะ อาหารประเภทหมกค่ะ เช่นหมกปลานะคะ แมงลักนะคะจะมีกลิ่นหอมค่ะ นิยมใส่ในอาหารของภาคอีสานนะคะ แล้วก็ภาคเหนือค่ะ กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะตัดเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าแมงลักนะคะ มีดอกนะคะ เราก็มาทยอยเด็ดค่ะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ เราจะใช้มือเด็ดนะคะ หรือว่าใช้กรรไกรนะคะ ตัดก็ได้ค่ะใส่ในอาหารนะคะ ทำให้อาหารนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ รดน้ำทุกวันตอนเช้านะคะ หรือว่าวันที่หน้าดินแห้งค่ะ ถ้าหน้าดินไม่แห้งนะคะ ไม่ต้องรดก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้แมงลักนะคะ มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบแมงลักนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ก็จะมีแมงลักนะคะ เก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ